วันนี้น่าจะ
ฝืนน่าจะพอนะพี่นะ
น่าจะพอเพราะว่ากลางคืนเราไม่ได้ก่อไฟอยู่แล้ว
เหรอ โอ้ไฟดีอย่างเลยพี่อบอุ่นร่างกายกันเลยทีเดียว
อืมจะร้อน
เดี๋ยวผมต้มน้ำร้อนนะ
น้ำมันร้อนเดือดแล้ว
อืม กาแฟเรานี่ขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะ
เย้ สวัสดีครับสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมก็พาพี่ เอฟ ซี กลับมายังกระต๊อบกลางป่าของน้องซ่านะครับซึ่งวันนี้ผมมีเพื่อนมาด้วยหนึ่งคนนะครับผม
ใช่ครับ สวัสดีครับผมน้องเชนครับ
ครับ
ก็ไม่คิดว่าพี่หนุ่มเนี่ยจะมาเนาะ
ครับผม
พอดีเมื่อกี้ตะโกนเรียกผมก็ตกใจคิดว่าเป็นเอ่อคิดว่าฝูงลิงที่เคยมาเจอครั้งที่แล้วเนาะ
ครับผมเออมันที่นี่มีลิงด้วยนะบางครั้งครับมันจะลงมาออกหากินแถวๆนี้นะครับเพราะว่าแถวๆนี้ในช่วงในบางฤดูมันจะเป็นฤดูผลไม้ป่า
อืม อืม ครับ ใช่ใช่
มันก็จะมากินผลไม้ป่า
ครับ
ในป่าบริเวณแห่งนี้นะครับ
แต่ตลอดทางที่ผม Kon Dern Tang มาไม่ไม่ไม่เห็นเอ่อลูกไม้นะเจแต่ว่าเห็นไอเห็ด
ไม่เห็นเลย
เห็ดที่อยู่ในกอไผ่แบบนี้อืมแต่กินไม่ได้
อ๋อครับ ครับผมวันนี้เราสองคนก็จะมานอนที่นี่หนึ่งคืนแล้วก็ประกอบอาหารด้วยนะครับ
ไม่ ใช่ใช่ตั้งแต่เราทำเสร็จเนี่ยคือผมเองเนี่ยยังไม่เคยมานอนที่นี่เลยนะ
ครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่ดีมากๆเลยก็มีพี่หนุ่มมาเป็นเพื่อนนะเราก็
ครับ
จะมาประกอบอาหารแล้วก็เอ่อ
นอนพักผ่อน
นอนพักผ่อนในนี้เลยนะ
ครับผมสัมผัสบรรยากาศ
อืม แต่ข้างใน
บ้านบ้านป่า
ข้างในไม่ไม่เอ่อมันไม่ทนฝนอ่ะพี่
ใช่ครับผมอ่ะหลังคานะครับ หลังคาเนี่ยนะครับน้องซ่าก็มาปรับปรุงบ้างแล้วมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าไม่จบนะครับผม
ใช่ เนี่ยมันมันโด่งขึ้นไปพี่
ใช่ใช่มันจะนะมันจะเป็นอย่างเงี้ยเวลาเวลามันแห้งปุ๊บมันจะเดมันจะหดตัวนะครับผม
อ่าพอโดนฝนนี่มันไกลอีกแบบหนึ่งเนาะ
ใช่ครับผม
อืม
แล้วก็หน้าต่างเอ้ยไม่ใช่ประตูนะครับผมมาทำไว้แล้วนะครับ
อ่าฮะ
แข็งแรงทนทานนะครับผมนี่
พี่เชื่อไหมทุกครั้งเวลาผมมาเอ่อบ้านหลังนี้นะก็จะคล้ายๆกับผมอยู่ในกรง
<laughs> อยู่ในคุก
อยู่ในคุกใช่ดูดิอ่ะ
<laughs> ดูดิ
ปล่อยผมไปเถอะพี่ <laughs> เออ
ดูดิข้างในมันทึบไปหมดเลยนะครับผม
ใช่มืดหน่อยเนาะ
แล้วก็มันจะมืดหน่อยใช่ครับผมแสงเข้าไม่ค่อยถึง
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยสบายพี่แต่ตรงเนี้ยมันรั่วนะอย่างเงี้ย
ใช่เนี่ย
ฝนเคยตกเอ่อหยดลงมา
ครับผมนี่ พื้นก็จะแฉะๆเปียกๆหน่อยทั้งสองข้างเลยนะครับ
อืม แฉะนิดนึง แต่ก็อยู่ได้
ครับผมอยู่ได้
สบาย
เดี๋ยวเราสองคนจะกางไฟชีตนะครับเพื่อกันอีกชั้นหนึ่งเพื่อฝนตกเพราะว่าวันนี้ฟ้าครึ้มทั้งวันเลยนะครับแล้วก็
ครับผม ตอนผมมานี่ฟ้าแบบ ฟ้าเปิด
ครับผม
แสงสว่างแบบจ้าเลยอะ
เมื่อเช้าฝนก็ตกนะครับผมตกบ้างเล็กน้อยแต่ไม่เยอะนะครับผม
ครับ อ๋อตรงนี้มันลงมาเนี่ยแล้วก็มันหยดลงมาตรงนี้
ใช่ใช่
เตาเราก็เลยเปียกนะพี่นนท์
อืมมันต้องทำหลังคาคุมเตาหน่อยแต่ว่าไว้มีเวลาดีๆให้มันทำให้มันดี
อ๋อ อืมแต่ช่วงนี้เวลาไม่ค่อยดีนะ
เวลาไม่ค่อยดีช่วงนี้ บางนี้น่าจะ
ฝืนน่าจะพอนะพี่นะ
ได้พอเพราะว่ากลางคืนเราไม่ได้ก่อไฟอยู่แล้ว
เหรอ
อืมถ้าก่อไฟเดี๋ยวมันจะไหม้หลังคา
<laughs> เดี๋ยวรอให้เดือดก่อน
วันนี้นะครับ
ครับ
อาจารย์เชนของเราจะเป็นเชฟนะครับผม
ครับผม
ส่วนผมเป็นคนที่ชิมนะครับผม
ยินดีครับ อืม
เดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติอาหารที่อาจารย์เชนทำเนี่ย
อืม
อร่อยหรือเปล่านะครับ
อืม
วันนี้เราก็มีเมนูไม่มากหรอกมั้ง นิดนิดๆหน่อยๆนะ
ไม่มากครับผม ใช่ครับ
ครับผมวันนี้เรา
ก็
ครับ
พี่เป็นคนที่โชคดีนะที่ได้กินฝีมือผมเนี่ย
อ๋อ ครับผมก็
<laughs>
แสดงว่าผมเป็นคนมีบุญใช่ไหมครับผม
ใช่
เขาบอกว่านะครับหลายๆคนก็บอกว่าใครที่ได้ชิม อาหาร
ครับ
จากฝีมืออาจารย์เชนเนี่ยต้องเป็นคนที่หน้าตาดีนะครับ
ใช่เอ้ย
ถ้าหน้าตาไม่ดีไม่ได้ไม่มีโอกาสได้ชิมนะครับ
<laughs> ใช่ครับผม
เดี๋ยวผมกลับไปบ้านเนี่ยผมจะส่องกระจกเพิ่มเติมนะครับว่าหน้าตาผมเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่านะครับผม
ก็นั่นน่ะดิ
<laughs> วันนี้ก็บรรยากาศ อึมครึมอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกนะครับผม ก็หวังว่าคืนนี้ฝนจะตกถ้าฝนตกเนี่ยเราจะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง
<coughs> อืม ใช่
ครับ
ผมอยากได้บรรยากาศฝนตกมา
ใช่ใช่ใช่ผมมานอนสองครั้งเนี่ยยังไม่เจอฝนสักทีหนึ่ง
คือ อ๋อ
วันนี้ก็น่าจะเจอนะ
หวังว่าจะได้เจอ <laughs> เมื่อวานตกหนักแต่วันนี้ดูแบบสว่างหน่อย
<laughs> ครับ ใช่ใช่เมฆไม่ค่อยก่อตัวเท่าไหร่
อืม ตอนที่ผมเดินมานี้โอ้โหสว่างจ้าเลย
ครับ
วันนี้มืดครึ้มละ อืม
ต้องรอดูดึกๆกันนะ
ครับผม
ครับที่นี่ เวลากลางวันกับเวลากลางคืนเนี่ยบรรยากาศต่างกันต่างกันมากเลยนะครับ
ตั้งกัน
ก็หลายๆคนก็คงได้ชมกันไปแล้วในคลิปของผมนะครับว่าเวลากลางคืนเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงนะครับผม
อ่าฮะ
คนเดียวก็เคยมานอนนะครับ
อ่าพี่พี่เคยมานะ
มานอนคนเดียวตลอดเลย
เหรอ
นะครับครั้งนี้ก็
รอบนี้เป็นรอบที่สอง
เรารอบที่สามแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอผมนี่ครั้งแรกเลยที่มานอนตั้งแต่ทำเสร็จนี้ผมไม่เคยเข้ามาเลย
ใช่ ครับผม ก็ อาจารย์เชนได้ไปสร้างที่พักไว้หลายที่เลยที่บ้านน้องดิดนะครับผม
ใช่ใช่ครับผม
ก็หลายที่ผมก็ยังไม่ได้ไปถ่ายเลยนะแค่มีไป ช่วยกันสร้าง
ใช่ครับ
หนึ่งที่นะครับก็ถ้ามีโอกาสจะกลับไปถ่ายอีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็กลับไปนอนให้ วี เอ ซี ได้ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผม
โอเคสุกแล้วพี่
ขาดไม่ได้น้ำพริก
ผมลองชิมก่อนนะ
เอาดิ
อืม
นี่ไง
ปลาไม่อร่อยมากเลย
ปลานะ
อืม ปลายุด
อือหือ
กรอบไหม
กรอบด้านรู้ถึงดาวอังคาร
<laughs>
เฮ้ยมันกรอบกำลังดี
กลางคืนถ้าเกิดว่าเราก่อไฟตรงเนี้ยมันจะสวยนะ
ใช่ ด้านใดด้านหนึ่งนะ
อืม แล้วก็ดีนะเนี่ย
อืม
ไอ อะไรนะสร้างมาทำที่พักตรงนี้หรอ ไอเออ
ที่นั่งเนี่ย
อืม
อืมใช่มันมันทำเพิ่ม
เออเว้ยมันเขาจะทำไหม
จะได้ไม่ต้องเอาอาหารเข้าไปกินข้างในเดี๋ยวมดขึ้น
อืมใช่ใช่ใช่ อาหารมันต้องเก็บไว้ห่างๆกันที่พักไม่งั้นโอ้โหมดขึ้นทั้งหมด
อืม
อืม ถึงนกอะพี่
อืมไม่รู้เรียกนกอะไรนะ มา พี่พี่ เอฟ ซี ครับ
อือหือ
ทานข้าวครับผม ผัดมาม่าเนี่ย
<laughs> วันนี้จะมีแต่ของผัด
มันกึ่งผัดกึ่งต้มนะครับผมวันนี้ก็
<laughs>
อืม
ต้องเข้าใจนะ
ใช่ครับผมมีแต่ของผัดของทอดนะครับ
อืม
แต่ก็อร่อยนะอร่อยบรรยากาศได้นะครับแต่อรรถรส
อืม
อืม
เสียงนกเนี่ย ใครเปิดลำโพงหรือเปล่าเนี่ย
รวมกัน <laughs> มีคำมาตอกนกในป่านี้หรือเปล่า
<laughs> อืม
นี่ ปลา ปลากระเบนนะครับน้องเชนทอด ได้กรอบมากนะครับผม
อือหือ
อือหือ
เก่ากว่านี้ไม่มีแล้ว
เหนียว อืม
อืม อืม
ห้ากอกไฟยังมีอยู่
ใช่
เมนูของเราวันนี้ก็มี ผัดมาม่า
ครับ
นะครับแล้วก็ทอดปลากระเบน
อือฮึ
ไข่ดาวกระฟองแล้วก็น้ำพริกนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ
วันนี้ขาดไปอย่างหนึ่ง
อืม
ไม่มีผัก
ใช่ไม่มีผัก
เสียดาย
แต่ไม่เป็นไรรอครั้งหน้าจะเอาผักมา
อืม
จิ้มกับน้ำพริก
เยอะ เยอะเยอะเลยใช่ไหม
ครับ อืม อย่างที่ ผมได้บอกไว้ในคลิปมันก่อนนะครับ
อือฮึ
อาหารที่ดีเนี่ยไม่ใช่อาหารที่ราคาแพงครับ
ครับ
แต่ต้องเป็นอาหารที่ อร่อยแล้วก็
ถูกปักแล้ว <laughs>
ถูกปากเรา และสำคัญสุดเลยเป็นต้องเป็นอาหารที่ปลอดภัยสะอาดนะครับ
อือฮึ
ครับผมนั่นแหละเป็นอาหารที่ดีนะครับผม
อืม
อืม
เสียงนกเพอมากเลยนะลองเนี่ย
อืม
อ๋อมีกรอบแบบไม่กรอบนะ
อืมกรอบก็พอดี
บางอันบางอันไม่ไม่กรอบ ฝาไม่ทั่วถึง อือหือ อืมป่าอะไรวะเหนียวขนาดนี้
อะไร ปลาอยู่ยงคงกระพัน
อืม
อืม
อ่ะไข่เจียวไข่เจียวพี่
ไข่เดือน ไข่เดือน
เอาไหนก็ได้
อืม ตอนนี้ก็โพเพแล้วนะครับ ซึ่งเราสองคนก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับผมบรรยากาศดีมากๆนะครับ ดูเหมือนฝนจะมานะครับ เมฆเริ่มก่อตัวแล้วนะครับผม แล้วก็อาจารย์เชนได้ก่อไฟขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ แล้ว แล้วก็ได้ใส่ฟืนท่อนใหญ่ไว้หนึ่งท่อนนะครับ ส่วนผมก็เข้าไป จัดการเรื่องแสงแล้วนะครับ นี่ เห็นข้างในได้ชัดเลยนะครับ อาจารย์เชนจะนอนฝั่งนี้นะครับ ส่วนผมก็จะนอนฝั่งนี้นะครับผม ถ้านอนฝั่งนี้ก็จะใกล้กองไฟ ถ้าอากาศหนาวก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้านอนฝั่งนี้ ก็ห่างกองไฟนะครับ เราต้องเน้นเรื่องผ้าห่มหน่อยนะครับผม
อืม
เพราะว่าที่นี่ตกกลางคืนมาอากาศน่าจะหนาวนะครับ ขณะช่วงนี้นี่ลมพัดมาอ่อนๆเนี่ยยังรู้สึกหนาวๆเลยนะครับผม ดูดิ เสียงจักจั่นนะครับ ฟังป่าไผ่ บรรยากาศดีมากนะครับที่นี่นะครับผม จะตกกลางคืนมาก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ บรรยากาศจะแตกต่างกันเลยกับกลางวันนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะจัดเตรียมเรื่องที่หลับที่นอนนะครับ แล้วก็ไปนอนพักผ่อนกันข้างในต้มน้ำร้อนนะครับ ดื่มคลายหนาวกันนะครับผม
โอ้ควันเข้าบ้านอ่ะ เรียบร้อย
อีกเรื่องนึง
ดาว อืมเดี๋ยวนี้ ขอนอนพักสักแป๊บหนึ่งก่อน
ตกเย็นมาอย่างงี้ปกติมียุงนะแต่วันนี้ไม่มียุง
อืม
มัน
มันพี่กางเป็น
วันนั้นเป็นเพราะเราก่อเราก่อไฟปะ
ส่วนหนึ่งนะ
อืมเอ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยมียุงเหมือนเมื่อก่อนนะ ตอนที่มาแรกๆที่มาทำช่วยท่าทำน่ะโอ้โหยุงเยอะยิ่งหาย
อืม อืม
ยุงเยอะจัด
โอ้ไฟดีจังเลยพี่อบอุ่นร่างกายกันเลยทีเดียว
อืมจะร้อน
เดี๋ยวผมต้มน้ำร้อนเนาะ
เอาดิ
กินกาแฟไหม
เอาอีกได้ดิได้หมดแหละมันสไตล์เราอยู่แล้ว
เอาสักหน่อยนะ อืม อืม มันจะ มันจะต่ำไปไหนนะ ไม่เป็นไร โอเค โอ้มันจะมีแก้วอุ้นนะเอา เอาบิน
มันที่เขาอ่ะที่เขาไปที่ที่ ก็ได้อยู่ที่บ่ เพราะเรื่องให้เราประตูนี้
อ๋อมีไม้เขี่ยด้วยด้วย
อืมที่ความเกี้ย มาถึง
นี่ก็เปิดดูได้เจ๊ โอ้ ต้มตัวเต้าหู้แต่ไว้ตากุ้ยสามเราคอยนึง โอเคแล้วบอกอีกแล้ว
หน้าหนาวน่าจะเหมาะนะกระต๊อบเนี่ย
อืม
เนอะ
น้ำหนาวนี่
มันปิดได้หมดเลยอ่ะ
คนที่นั่งฝั่งนี้นี่สบายเลยนะ
อืมแต่นั่งฝั่งนี้เน้นผ้าห่มหน่อยนะ
อุ่น
มันมีสั่น
หนึ่งสอง มาพี่น้ำร้อนเดือดละ
น้ำน้ำมันร้อนเดือดแล้ว
อืม กาแฟเรานี่ขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะ
เย่ คือไว้ไหนวะ อ๋อ มันอยู่เพลงไงบอกว่า
โอ้โหอุ่นเลยอยู่ข้างไฟนี่
อุ่นร้อนเลย
เริ่มร้อนละ พอไหม พอไหมเราอ่ะ อื้อหือถ้าเป็นหน้าหนาวนี่บรรยากาศได้เลย หน้าหนาวนี่ต้องมานะ
ใช่ ต้องมาสักหน่อย
ต้องมาหน้าหนาว
เอาอะไรมาย่างกินนะนะ
อืม น้ำร้อนนี่ช่วยอะไรได้เยอะเลย เวลาหน้าหนาวเขาคนภาคเหนือชอบกินน้ำอุ่นๆ
ใช่
พวกน้ำชาอุ่นๆเนาะ
อืมแล้วก็บ้านเขาเนี่ยตรงโรงครัวนะตรงกลางจะเป็นเตาเขาจะนั่งผิงไฟกันอย่างนี้แหละ
อืม บ้านเราก็กาแฟอุ่น
อืม ยิ่งไปในเขตรัฐกะเหรี่ยงนะบ้านไหนก็กาแฟขึ้นบ้านไหนก็กาแฟโอ้โหกินกาแฟไม่ต้องไม่ต้องนอนกันเลย แต่คนที่นั่นเขาทำงานตลอดเหงื่อออกตลอดนะ
ๆใช่ใช่
ไม่ค่อย ไอ้นี่เท่าไหร่
แต่ผมว่ากินชามันดีกว่า
ดีดิชาชาดีกว่า
อืม
มันจะมีชาป่าชนิดหนึ่ง
อือฮึ
ท้องเสียนะ ต้มกินหายเลยแต่ว่ากินมากๆแข็ง
อืม
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับผมมืดแล้วนะครับแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับผม ก็บอกได้เลยว่าแตกต่างจากกลางวันนะครับเรื่องของบรรยากาศนะครับผมแล้วก็อากาศก็เย็นลงกว่ากลางวัน
อืม ใช่
เมื่อตอนบ่ายๆที่เรามาถึงนะครับ อากาศเนี่ยมันยังรู้สึกอบอ้าวอยู่เลยนะครับ แล้วก็
อ่าท้องฟ้าก็เปิดอยู่นะตอนที่ผมมานะสว่างอะ
เปิดบ้างปิดบ้างนะครับผม ครับผม
มาถึงปุ๊บเนี่ยบรรยากาศเปลี่ยนสีเลย อึมครึม
<laughs> ครับ คือผมเนี่ยตั้งใจหลายครั้งมากเลยนะที่จะมานอนกระต๊อบหลังนี้
ครับ
ท่ามกลาง ฝนนะครับผม
อ่าฮะ
แต่ทุกครั้งที่มาฝนไม่ตกนะครับ
อืม
แล้วก็ไปที่อื่นเนี่ยฝนตกตลอด แต่มาที่นี่ทุกครั้งฝนจะไม่ตกไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ทั้งที่ผมตั้งใจที่จะมาเก็บบรรยากาศช่วงที่ฝนตก อยากให้พี่พี เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับผมแต่ก็ไม่เคย
ครับ
ไม่เคยมีเลยสักครั้งหนึ่งนะครับ
อืมไม่เคยพลาดเลย <laughs>
ไม่เคยพลาดเลย คือที่พักตรงนี้นะครับ หลายๆคนก็คอมเมนต์ว่าปลอดภัยหรือเปล่า
ครับ
ก็ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยถือว่ามากๆเหมือนกันนะครับ
ถ้าไม่ปลอดภัยเนี่ยผมคิดว่าที่อื่นนี้ไม่ปลอดภัยเท่าตรงนี้แหละ
ใช่ ครับผม
คือประตูเนี่ยมันก็สามารถมัดได้
ใช่ครับ
อ่าถ้าทางด้านนี้เนี่ยถ้ามันจะมาก็ต้องผ่านไฟก่อน
ครับผม คือสัตว์ป่า
ถ้า
สัตว์ป่าเนี่ยมันจะ ไม่ว่าไฟเนี่ยจะเยอะหรือจะน้อย มันก็ จะระวังหรือกลัวไว้ก่อนนะครับผม
อืม
ส่วนประตูกันสัตว์ได้ไหม ไม่ได้หรอกครับ มันจะกันอะไรได้ เราก็ปิด เอาพูดตรงๆเลยก็แบบทำให้มันดูแบบว่า มีประตูหน่อยให้มันครบองค์ประกอบหน่อยนะครับผมแค่นั้นเองนะครับ
โอ้แค่นี้มันก็กันได้แล้วพี่
ครับ
สัตว์ที่ไหนจะมาแถวแถวนี้
ครับผม จริงๆเราเข้าป่าเราจะโดนสัตว์ทำร้ายก็ต่อเมื่อเราไปคุกคามสัตว์
ใช่ใช่
นะครับผม หนู
อ๋อหนู
ในป่าไผ่นี่หนูเยอะ
ใช่หนูตัวใหญ่แล้วนะบ้านเรานะ
ครับผม หนูตัวใหญ่ครับผมบางทีตัวแบบว่าโอ้โห เกือบโลอย่างเงี้ย
ผมเคยเจอ ใช่ผมเคยเจอเท้าหม้อเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยหม้อหม้อสนามเนี่ยเคยเจออยู่
หนูนะ โอ้โห
มันเป็นหมูหมูในหนูช่วงไออยู่ที่ป่าลึกป่าดิบชื้นนะตัวใหญ่กว่าหนูที่อยู่ในเมือง
อ่า ครับ ก็ผมเห็น บางคนเขาก็เอามาย่างนะแต่แต่เหมือนกันผม
แต่ผมไม่กินนะ
คือที่ไม่กินเพราะว่าเราไม่เคยกิน
เกิดมาทั้งชีวิตผมไม่เคยกินหนู
ครับผม ครับผม มันไม่ใช่ว่าเรารังเกียจหรืออะไรนะ แต่ว่าเราไม่เคยกินจริงๆ
อืม
เราก็เลยไม่สนิทใจที่จะกินแค่นั้นเองนะครับผม เราไม่รังเกียจ
ใช่
ก็หลังจากนี้เราสองคนจะเข้านอนแล้วนะครับ
ครับ
บรรยากาศตอนนี้นะครับ ก็จะมีแต่เสียง จิ้งหรีดป่า
จิงลี่
นะครับ แล้วก็มีเสียง ฟ้าร้องไกลๆนู้นเลยนะครับ
ใช่
ก็อยากให้ที่นี่ฝนตกแต่ก็ไม่ตกก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ว่ากันนะครับ
อืม
โอเค ไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ ราตรีสวัสดิ์ฝันดีทุกคนครับ บ๊ายบาย
บายครับ
ดึกๆนี่มันต้องมีผ้าห่มบ้างอะอาจารย์
อืมเพราะผมไม่
ตอนนี้ ตอนนี้นอน
ยังไม่หนาว
นอนตากอากาศเย็นๆไปก่อน
อ้าย อ้าย เอา น้ำร้อนแล้วพี่ มากาแฟสักหน่อยหนึ่ง เออร้อนร้อนร้อน นี่ล้างยัง
อ่า ครับครับ
ไอ้นี่นะ น้ำเต็มแก้วเลย อ้าย เมื่อคืนนอนหลับแบบสนิทเลยพี่โอ้โห
ใช่อากาศโอ้โหอากาศดีอากาศดีเลย
พอตกกลางคืนมานี่หนาวนะ
อืม
อืม
ทั้งโหผมนี่มีสั่นเลย
อ้อ ไปนั่งกินข้างนอกไหม อ้าย
ต้องช่วยกับขนมปัง
กาแฟยามเช้านี่ดีจริงๆเลย เฮ้ยแต่เสียงนกเยอะนะพี่นะ
อืม ที่บรรยากาศดีตอนเช้าโอ้โห
อืม
บางทีถ้าหน้าผลไม้ป่านะมันจะมีเสียงกระรอกด้วย
แบ่งกันคนละชิ้นพี่ ของยิ่งหายากอยู่ เซเว่นในป่าไม่มีนะจ๊ะ
อืมถ้าเป็นผักนี่ในป่ามีขายอยู่
อืม
สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ อืม เช้าวันนี้นะครับ เราก็โดนปลุกด้วยเสียง นกนะครับ เสียงธรรมชาติ นะครับผมเป็นเช้าวันที่
อืม
สดใสและสบายนะครับ
ใช่ครับ
บรรยากาศดีมากตอนเช้าครับดีมากๆเมื่อคืนอากาศก็หนาว
ดี อืม ใช่ครับเรามีนาฬิกาปลุกโดยเฉพาะนะฮะก็คือนก
นะครับผม นี่ครับผม ครับ
<laughs> ล้อมรอบไปด้วยเสียงนกอ่ะ
ครับผมเช้ามืดเลยนะครับ แล้วก็เมื่อเช้าก็มีกระรอกวิ่งอยู่บนยอดไผ่นะครับผม
อืมได้ชมแต่เหมือนอยู่ในเอ่อในสวนสัตว์แล้วนะ
พอ ใช่พอเราตื่นขึ้นมาก่อไฟปุ๊บมันก็หายไปเลยมันน่าจะตื่นควันไฟนะครับมันน่าจะกลัวควันไฟมันก็เลยหายไปเลยนะครับ
<laughs> อืม อืม เมื่อคืนหลับสนิทมากเลยพี่
อืม เอ้ยบอกบอกบอกเลยว่าหลับสบายมากนะครับเมื่อคืนแล้วก็ที่นอนเราก็ถือว่ามาตรฐานนะครับมาตรฐานเลย
อืม
นะครับผม แล้วก็ ปลอดภัยไหมก็ปลอดภัยสำหรับผมนะแต่แต่หลายคนอาจจะมองดูมันขาดตรงนั้นหน่อยตรงนี้หน่อยแต่ว่าสำหรับผมแล้วปลอดภัยนะครับ
อืม อ่าฮะ
ครับผม ก็ขอบคุณพี่พี เอ ซี นะครับที่ รับชมพวกผมมาถึงตรงนี้แล้วก็ตอนนี้นะครับ ครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเชนจากช่องลองดูโอเคด้วยนะครับแล้วก็รอติดตามชมกันนะครับว่าเราสองคนจะพา
อืมครับ
Kon Dern Tang ไปที่ไหนทำอะไรต่อนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็
ครับ
ขอลาพี่พี เอ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
ไว้เจอกันในคลิปเดียวหน้านะครับบ๊ายบายครับ
ไปครับสวัสดีครับผม อ่าโหควันสุดยอดเลย ตรงนั้นน่าจะแห้งนะ
อืม
หลังคาตรงนั้นนะ <laughs> เพราะมันโดนไฟตลอดเลย
ไปแห้งกระกอบอ่ะ